ตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ตัดอ้อยสีสำโรงนะครับ อ้อยสีสำโรงหนึ่งนะครับเป็นอ้อย ไอ้ คั้นน้ำนะครับคั้นน้ำแล้วก็เคี้ยวได้เพราะว่ามัน มีเนื้อที่ กรอบนะครับ ถ้าเคี้ยว กัดแนวตาม ตามยาวของชานอ้อยนะก็กินได้ทั้งคอเลยอ้อยพันธุ์นี้ อ้อยสีสำโรงหนึ่งนะครับเป็นอ้อย คั้นน้ำตัวใหม่นะครับ ที่ ผ่านการรับรอง แล้วก็ตั้งชื่อเป็นศรีสำโรง ก็คือศูนย์วิจัยพันธุ์ที่อำเภอศรีสำโรงนะครับ จังหวัดสุโขทัย มาเดี๋ยวนะ ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติที่นั่นนะ เวลาไอ สถานที่ไหนที่ มีการเพาะ ขยายพันธุ์ พืชใหม่ๆหรือสัตว์อะไรอย่างเงี้ยที่ อย่างเช่นวัวพันธุ์ วัวพันธุ์กบินบุรีอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมฮะ อ่ามันก็เป็นเป็นศูนย์วิจัย พันธุ์ของเจ้าอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนฮะ เป็นคน เอา บามันผสมกับซีเมนทอน แล้วก็ได้เป็นวัวพันธุ์กบินบุรีขึ้นมานะครับ เอาวัวนม ผสมวัวเนื้อ ก็เลยตั้งชื่อเป็นเกียรติให้กับสถานที่นั้นๆนะครับ ศูนย์วิจัยพันธุ์นั้นๆในอำเภอนั้น อย่างเช่นหญ้าเนเปียปากช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ กล้วยน้ำว้าปากช่องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สีสำโรง อ้อยคั้นน้ำสีสำโรงหนึ่ง ก็คือเป็นเกียรติให้กับ ศูนย์วิจัยพันธุ์อำเภอศรีสำโรงหนึ่งจังหวัดโอ้ยเดี๋ยวเหนียวเว้ย สุโขทัยนะครับ อ่า ใบเลื่อยทู่แล้ว <laughs> ชักไม่ค่อยเข้าละ <laughs> มันแคบเลื่อยยากเลยโอเค มัน มันไม่เหมือนใครนะครับอ้อยพันธุ์สีสำโรงมันจะมี ล็อก ข้อนะข้อมันจะเว้าลงไป ข้อดีก็คือมันมันได้น้ำเยอะ อาน้ำเยอะจริงๆได้น้ำผมเคยเอาไอ้ ท่อนแก่นะครับ เวลาผสมเครื่องคั้นผมก็ขอเข้ามา แล้วก็มาคั้น คั้นที่หน้างานด้วย แล้วก็มาคั้นกินที่บ้านด้วย ข้อ ข้อดีของมันก็คือ น้ำได้เยอะมาก นะครับน้ำได้เต็มๆเลย อ้อยหนึ่งกิโลกับ อ้อยอ้อยอ้อยสุพรรณหนึ่งกิโลกับอ้อยศรีสำโรงหนึ่งกิโลอ่ะมัน อ้อยอ้อยศรีสำโรงได้น้ำเยอะมากเลยเพราะว่า น้ำจะอยู่ในข้อเดี๋ยวข้อมันสั้นมากครับข้อสั้นนิดเดียว ส่วนใหญ่จะเนี่ยน้ำเนี่ยจะอยู่ในปล้องซะเยอะเลยข้อมันสั้นมันนิดเดียวนะฮะมันเป็นเหมือนแค่ข้อต่อ ข้อต่อระหว่างปล้อง ระหว่างลำ นะครับ ข้อมันจะเล็กๆเพราะน้ำมันจะได้น้ำได้เนื้อนะครับ ที่สำคัญมันอุ้มน้ำแบบว่า อุ้มน้ำไว้เยอะมาก อันนี้คือข้อดีแล้วก็รสชาติมันก็หวาน สำหรับใครที่ชอบหวานปี๊ดอ้อยพันธุ์นี้ไม่เหมาะนะครับอันนี้อ้อยพันธุ์นี้เป็น หวานหวานนุ่มนะหวาน หวานไม่เยอะนะครับหวานนิ่มๆละมุนละมุนนะครับ สำหรับใครที่ชอบหูหวานแบบจัดๆนี่แนะนำไปสุพรรณเลยฮะสุพรรณที่มันอายุมากๆนะมันจะหวานจัด หรืออ้อย อาร์ เค ศูนย์ สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ชอบหวานนุ่มๆหวานอ่อนๆกินพอดีพอดีพอดีกินอย่างเงี้ย ผมจะชอบเนี่ยผมจะชอบไอ้สไตล์อ้อยนางนวลตัวผมนะผมจะชอบอ้อยนางนวล อ้อยตัวนี้ก็โอเคนะอ้อยตัวนี้ก็เป็นเป็นรสชาติที่กินแล้วผมก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ได้ลองกินอ้อยนางนวลเลยมัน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 นุ่มดีมันละมุนดีเคยกินอ้อยนางนวลนะครับ ใครเคยกินบ้างครับถ้าถ้าใครดูคลิปเคยกินลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่ารสชาติอ้อยนางนวลแล้ว มีใครชอบหรือเปล่า อ้อยนางนวลอร่อยนะอร่อยอร่อยหมายถึงว่าผมชอบกินแบบนั้นนะครับสุพรรณสุพรรณนี่มันมาตรฐานอยู่แล้วนะสุพรรณที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย สุพรรณมันได้เปรียบเพราะมันหอมไงมันหอมมากเลย อ้อยสุพรรณมันเป็นเอกลักษณ์ แล้วน้ำมันนิ่งทุกอย่างมันโอเคองค์ประกอบครบอยู่แล้วสีรสกลิ่นนะครับ ส่วนตัวนี้วันนี้ก็ครบเหมือนกันนะครับแต่มันจะอ่อนลงมา ทุกอย่างนะรส รส กลิ่นแต่แต่สีมันโอเคอยู่แล้วนะสีมันเหลืองสวยอยู่แล้วอ้อยศรีสำโรง ถ้าใครอยากเอาไปทำพันธุ์เพื่อคั้นน้ำขาย อ่าน้ำ ผมผลิตต่อไร่มันมันสูงกว่าอ้อยอย่างอื่นครับเพราะว่าน้ำมันเยอะมาก อ่าอย่างเช่นกอนี้ ตอแรกเนาะผมปลูกแค่ท่อนเดียวมันขึ้นมาสี่สี่ลำใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันยาวไปผม คั้นน้ำมันก็ได้เยอะนะได้เยอะมากเลยนะครับ แต่โซนนี้ผมตัดท่อนพันธุ์ <laughs> ตัดท่อนพันธุ์มันก็เลยลงเหลงลงเหลงหน่อย แต่จะมีโซนนู้นที่ผมไม่ตัดมันจะขึ้นกอแต่กอเยอะเลย ศรีสำโรงหนึ่งนะครับใครที่อยากจะได้พันธุ์ไปปลูกก็ โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ชื่อคลิปด้วยนะครับ อ้อยศรีสำโรงหนึ่งก็เป็นอ้อยคะน้าอีกตัวหนึ่งครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งของ เกษตรกรนะครับ ถ้า อยากได้ปลูกก็ติดต่อเข้ามานะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่เดี๋ยวผมบอกก่อนแต่ข้อเสียเออมีกี่บอกแต่ข้อดีคราวนี้ข้อเสียของมัน ข้อเสียของมันคือ เนี่ยมันเป็นล็อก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 เนี่ย เนี่ย เนี่ยคือข้อเสียเป็นล็อก เวลาปอกมันจะปอกยากครับ เนี่ยเราต้องแบบว่ามัน มันวอลเข้าไปอ่ะเวลาเราเราคู่ทีเราฟืดเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆปอกค่อยๆปอก นี่คือข้อเสียของมันแต่ข้อดีคือน้ำเยอะ น้ำเยอะมากน้ำอร่อย สีสวย ข้อเสียคือเนี่ยมันเป็นล็อกมันปอกยาก และ อีกอย่างหนึ่งคือ มันต้องมีน้ำให้มันนะเราต้องมีน้ำให้มันแบบดีๆนะครับไม่งั้นปองมันจะสั้นถี่ยิบเลย นะปองสั้นถี่ยิบแล้วมันจะไม่ไม่โอเคนะครับของผมผมมีน้ำนะผมมีน้ำผม ก็ปลูกมันก็ข้อไม่สั้นนะก็ประมาณหนึ่งนะครับก็พอได้นะครับ ถ้าข้อสั้นๆแบบเนี้ย แบบนี้นี่นี่มันจะเป็นล็อกๆสั้นๆอย่างเงี้ยป้อมๆไม่เหมือนกล้ามครับกล้ามแขนคนเนี่ยนะ ก็ ใครสนใจ อยากจะไปปลูกก็ สั่งเข้ามาได้แต่ถ้า ต้องดูพื้นที่ตัวเองเนอะเอ่อต้องดูพื้นที่ตัวเองดูความพร้อมตัวเองถ้าไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำถ้าไม่ชอบอ้อยรสชาติแบบนี้ก็เน้นพันธุ์อื่นเน้นพวกสุพรรณพวกอะไรไปนะครับสำหรับคนที่พร้อมสำหรับคนที่เหมาะหรือใครอยากจะเอาพันธุ์ไปเก็บไว้ ขยายพันธุ์เพื่อมีติดสวนไว้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ มีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสีย ครับ หนอนกอหนอนกออ้อยพันธุ์นี้หนอนกอหนอนกอชอบมากนะครับเพราะมันอ่อนมากเลยเนี่ย แมลงเนี่ยเนี่ยผมก็โดนนะเนี่ย หนอนกอชอบมากเลย สุพรรณ ผมเจออ้อยตัวหนึ่งที่หนอนกอไม่ชอบเลย อ้อยเนี่ย อ้อยเอออ้อยด่าง อ้อยด่างไอ้ลำดำ อ้อยด่างลำลำดำเอ้ยลำแดงลายดำ ด่างแดงฮาวายลาคูโคน่า อ่า ถ้าถ้าไม่ผิดนะที่ว่าเรียกแดงอินโดนั่นนั่นนะครับ ไม่มีหนอนกอเลยไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างไม่มีหนอนกอเลยเกลี้ยงตับเลย เนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่เห็นมาเนี่ยแหละมีอ้อยตัวนั้นแหละที่ ไม่มีไม่มีหนอนกอเจาะ ไม่รู้เป็นไรอันนี้ไม่รู้เหตุผลทำไมไม่มีหนอนกอ แต่อย่างอื่นนี่เจอมาหมดเลย โอเคนะครับ อ้อย ศรีสำโรงหนึ่งนะครับทักทายยามเช้า สวนอ้อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปลูกพริกตรงนี้เนี่ยปลูกพริก เดี๋ยวอัปเดตให้ดูพริก ถ่ายดูพริกครับ เดี๋ยวไปตัดท่อนทันต่อนี่ฮะ ปลูกพริก ยาวเหยียดเลย เดี๋ยวจะปลูกอีกเรื่อยๆฮะตรงไหนมีพื้นที่ว่างก็ จะหาพืชอย่างอื่นมาปลูก ถ้าเดี๋ยวต้องทำระบบน้ำ เป็นระบบน้ำลดนะฮะไม่ลดก็อาจจะเป็นหยด อ้อยนี่ผมปล่อยใส่ร่องเลย ขยันพรวนดินเอาแต่ว่า ไอ้พริกนี่เดี๋ยว ถ้าไม่เอาอ่างเอาอ่างปูนมา ตั้งไว้แล้วก็ปล่อยเอาน้ำมาใส่เอาบัวรด แม่ยายหลานรดอะไรก็อาจจะเดี๋ยวทำน้ำหยดให้ ดูวิธีหนึ่งก่อนครับ ปรับทำพันธุ์ต่อครับทักทายยามเช้าเจ็ดโมง น่าจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับเจ็ดโมงเช้านะ แต่แดดแดดหน้าหนาวขึ้นแรงอ่าขึ้น ขึ้นขึ้นแรงมากครับตั้งแต่เช้าเลย แล้ววันนี้ฟ้าเปิด เปิดแบบว่า เปิดแบบ เมฆแทบไม่มีเลยนะฮะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ้อยศรีสำโรงหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ